ทดสอบ tuner นะครับ Pioneer นะครับ tx เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ ไอ ไอ นะครับ เครื่องนี้เป็นคลื่น เก้าสิบ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาถึงประเทศไทยก็ต้องทำการจูนคลื่นเสียก่อนนะครับ คราวนี้ก็ใช้งานจูนคลื่นเรียบร้อยนะครับ เข็มสัญญาณแรงไฟสเตอร์ติดนะครับ tuning ทำงานปกตินะครับ เริ่มทดสอบเลยนะครับ
รวมถึงเรื่องน้ำประปาด้วย
กับปัญหาที่พี่น้องได้ประสบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นถนนที่ต้องมีการปรับ มีการปรับปรุงเสริมเติมแต่งให้ดี
สถานีว่างนะครับ
มีความจำเป็นที่ต้องดึงดูดแรงงานทักษะที่เป็นประเภทหัวกะทิอ่ะ
อ๋อ skill ทั้งหลายที่มีทักษะสูงอืม
นะ ให้อยู่ในอินโดนีเซียต่อไปนะคะ มีประสิทธิภาพสูงสุด งบประมาณรวมกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาท
สัญญาณอ่อนๆไฟสเตอร์ก็ติดนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับประชาชนว่า รัฐบาลจะรีบดำเนินการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินของพี่น้องประชาชนให้เร็วพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังได้เฉพาะตลาดข้าวในแถบทวีปแอฟริกา
วานนี้ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ข้าวสองโกดังสุดท้ายปลายเดือนนี้
ครั้งละสองช้อนโต๊ะหรือสามสิบซีซีวันละสอง
ฟริกา
กระทรวงพาณิชย์เตรียมเปิด
และผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจ
ลองดูแบบไม่ muting กันบ้างนะครับ
เดือนอะไรอย่างเงี้ยประชาชนก็มีความเดือดร้อนมาก นี้ให้ความสำคัญในการจัดการน้ำอย่างเร่งด่วนนะครับ ก็มีการสั่งการหน่วยงานใด ๆ ในเรื่อง
ให้ทุกคนที่มีสิทธิ์เข้าร่วมในโครงการ กังวลว่าภายในเดือนพฤษภาคมมีสิทธิ์เข้าข้าวหากราคาการประมูลจะมากน้อยอยู่ที่กระ
กำจัดแมลง
โดยจะป้องกันไม่ให้มีการละทิ้งรัฐมนตรีมีความเหลืองมากขึ้นซึ่งเป็นธรรมชาติของข้าวอายุสิบปีคาดว่าจะได้เงินจากการประมูลข้าวรัฐประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
อัชราเชิดชู
ห้า และมีมาตรการที่เข้มข้น
จำนำข้าวซึ่งข้าวทั้งหมด
เพื่อไทยคงเส วางฝากรักไว้อีกหลายทาง
ข้าวยังดูสวยงาม
ปีพอดีบวกลบนิดหน่อยเรา
นวลจันทร์สมบูรณ์เทศบอกว่าสวัสดีค่ะ
ใช้ให้มั่นใจก่อนใช้แล้วจะได้ผลสม
ยังดูสวยงามก็ทั้งหมดวันนี้เพื่อต้องการขายภายในเดือนทำเหลืองมากขึ้น
แต่อย่าง Apple อย่าง Microsoft เข้ามาลงทุน
มีจมูกข้าวยังดูสวยงามความเหลืองมากขึ้นอันนี้
โน้ตพลัสโฉมใหม่
เลขสองร้อยห้าสิบ
ฉันอาจจะมีความ
หนึ่งและขนาดใหญ่สามลิตรขวดกลมถือง่ายไม่
เรียบร้อยครับผมสนใจงานซ่อมงานจูนนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า เจ็ด สอง ขอบคุณมากครับ